โหลดหนังสือในแบบ e-book และสติ๊กเกอร์ไลน์ของเพจประวัติศาสตร์เกาหลี ตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ
สั่งซื้อหนังสือแบบเป็นรูปเล่ม ตามไลน์แอดนี้ได้เลยครับ 10 เกร็ดความรู้ พระชายารัชทายาทแห่งโชซอนตอนที่ 4 1. พระชายาสกุลซิน เป็นพระชายาในรัชทายาทลียุง รัชทายาทในพระเจ้าซองจง กษัตริย์องค์ที่ 9 ทรงเป็นญาติห่างๆกับพระสวามี พระทรงสืบเชื้อสายมาจากพระเจ้าเซจง กษัตริย์องค์ที่ 4 เหมือนกัน โดยพระนางมีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องกับพระเจ้าซองจง กษัตริย์องค์ที่ 9 และเป็นอาหญิงห่างๆของรัชทายาทผู้เป็นพระสวามี ซึ่งก็ไม่แปลกที่ญาติห่างๆจะกลับมาแต่งงานกันได้ เพราะทางฝ่ายพระชายานั้นสืบเชื้อสายทางราชวงศ์มาจากฝั่งพระมารดา แล้วผู้หญิงสมัยนั้นเมื่อแต่งงานออกไปก็ถือเป็นคนละครอบครัวทำให้สามารถกลับมาแต่งงานกับราชวงศ์ด้วยกันได้ 2. ในสมัยพระเจ้ายอนซัน กษัตริย์องค์ที่ 10 ลูกสาวของจองเชมยองได้ผ่านการคัดเลือกและกำลังจะได้เป็นพระชายารัชทายาท โดยเธอถูกวางตัวให้เข้าพิธีอภิเษกกับรัชทายาทลีฮวาง แต่ทว่าก็เกิดเหตุการณ์ยึดอำนาจจากพระเจ้ายอนซันขึ้น ทำให้รัชทายาทถูกปลดไปด้วย ซึ่งภายหลังคุณหนูจองก็ได้แต่งงานไปกับคังฮุยซิน บัณฑิตท่านหนึ่ง 3. พระชายาสกุลปาร์ค เป็นพระชายารัชทายาทนานหลายปี แต่กลับเป็นราชินีไม่ถึงปี ก่อนที่จะได้เป็นพระพันปีอีกหลายปี ซึ่งพระนางก็อยู่อย่างเงียบๆ ไม่มีบทบาทอะไรมากนัก เนื่องจากฝั่งพระนางไม่ได้มีอำนาจอะไร 4. พระชายาสกุลยุน ชายาในรัชทายาทซุนฮวี รัชทายาทของพระเจ้ามยองจง กษัตริย์องค์ที่ 13 เป็นพระชายารัชทายาทที่ภายหลังแม้จะเป็นม่ายไปแล้ว แต่ก็ยังได้อยู่ในวังต่อ เพราะพระราชินีทรงอนุญาต ซึ่งพระชายาก็อยู่ไปจนผลัดแผ่นดิน เป็นแผ่นดินของกษัตริย์องค์ใหม่ และสิ้นในฐานะอดีตพระชายานั่นเอง ได้รับพระนามตอนเป็นม่ายว่าด็อกพิน และได้รับพระนามที่พระสุสานว่าคงฮวีพิน 5. พระชายาสกุลยู ชายาในรัชทายาทลีฮน หรือองค์ชายควางแฮ รัชทายาทในพระเจ้าซอนโจ กษัตริย์องค์ที่ 14 พระนางเป็นพระชายารัชทายาทองค์แรกที่มีแม่สวามีอายุน้อยกว่าตนเป็น10 ปี เพราะพระเจ้าซอนโจทรงอภิเษกกับมเหสีองค์ใหม่ที่อายุยังน้อย 6. พระชายาสกุลปาร์ค ชายาในรัชทายาทลีจิว รัชทายาทในพระเจ้าควางแฮ กษัตริย์องค์ที่ 15 ถือเป็นพระชายารัชทายาทที่ชีวิตน่าหดหู่อีกพระองค์หนึ่ง เมื่อครั้งพระเจ้าควางแฮ โดนยึดอำนาจและเนรเทศ พระชายาและรัชทายาทต่างก็ถูกเนรเทศไปด้วย พระนางและพระสวามีพยายามฆ่าตัวตายหลายครั้ง บ้างก็วางแผนหนี สุดท้ายสวามีของพระนางก็โดนจับได้ ส่วนพระนางก็ปลิดชีวิตตนเองจากไปอย่างน่าสงสาร 7. พูดถึงพระชายารัชทายาทที่มีชีวิตน่าหดหู่ พระชายาสกุลคัง ชายาในรัชทายาทโซฮยอน รัชทายาทของพระเจ้าอินโจ กษัตริย์องค์ที่ 16 ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่จบชีวิตได้อย่างน่าสงสาร ทรงเป็นพระชายารัชทายาทองค์แรกที่ต้องไปอยู่ต่างแดน เพราะต้องไปเป็นองค์ประกันตามพระสวามี พอกลับมาก็ถูกกล่าวหาว่าทำให้สวามีต้องสิ้นพระชนม์ ทั้งๆที่รัชทายาทนั้นผิดใจกับพระบิดา จนสิ้นพระชนม์อย่างปริศนา สุดท้ายพระชายาคัง รวมถึงครอบครัวและลูกๆของพระนาง ก็ถูกปลดและประหารชีวิต มีเพียงพระโอรสองค์เล็กของพระนางที่รอดไปได้ จากการช่วยเหลือของผู้ที่ยังจงรักภักดีอยู่ 8. พระชายาสกุลชางกับพระสวามี คือรัชทายาทอีโฮ รัชทายาทองค์ที่2ในพระเจ้าอินโจ กษัตริย์องค์ที่ 16 มีบรรพบุรุษสืบมาจากพระเจ้าซองจง กษัตริย์องค์ที่ 9 เหมือนกัน ซึ่งแน่นอนฝั่งรัชทายาทผู้เป็นสวามี สืบทอดมาจากฝั่งพระบิดา ส่วนฝั่งของพระชายานั้น สืบเชื้อสายมาจากฝั่งพระมารดานั่นเอง 9. พระชายาสกุลคิม ชายาในรัชทายาทลียอน รัชทายาทของพระเจ้าฮโยจง กษัตริย์องค์ที่ 17 แห่งโชซอน เป็นพระชายาเพียงองค์เดียวที่พระสวามีไม่มีสนมเลยตลอดชีวิตของพระองค์ 10. พระชายาสกุลคิม กับพระสวามีคือรัชทายาทลีซุน รัชทายาทในพระเจ้าฮยอนจง กษัตริย์องค์ที่ 18 ต่างก็มีเชื้อสายสืบทอดมาจากโอรสและธิดาของพระเจ้าซอนโจ กษัตริย์องค์ที่ 14 ที่เกิดจากพระสนมคิมอินพินทั้งสิ้น โดยรัชทายาทสืบเชื้อสายมาจากพระโอรส ส่วนพระชายาสืบเชื้อสายมาจากฝั่งพระธิดา สั่งซื้อหนังสือแบบเป็นรูปเล่ม ตามไลน์แอดนี้ได้เลยครับ